ขวาล่างมีอินฟินปะทะกับ bacontime bacontime เหลือผู้เล่นแค่2คนใกล้ๆตรงนี้เชอร์ตี้ตัวหน้าได้ไหมขึ้นมาปาดตรงนี้แล้วดาเวนคอโดน headshot จาก RNJ ล็อกกี้เผาใส่เบบี้คิมน็อกดาวน์ไปขยับเข้ามานูซี่ดูนี่ในมือมี UMP ครับผมเบบี้คิมโดนเก็บเกมนะเฟโดครับผมไปได้เฟรนซี่น็อกดาวน์ตรงนี้เมล่าโดนสวนหายจากเชอร์ตี้ bacontime ไอไม่ได้ช่วยเพื่อนเลยนะครับมุมนี้ช่วยไม่ได้ตัดสินใจวิ่งออกมาจะเป็น 2-2 ทันทีและ 11 เป็นทีมซีเข็ดมาเลเซียครับ
โอ้กลายเป็น2-2ครับ bacontime กับทางด้านของดีฟินิตี้แล้วไฟเผามามุมนี้โดนด้วยนะเหมือนจะน็อกดาวน์หรือเปล่า โอ้ยังไม่ขึ้นมานะคิวฟีและร็อกกี้ไปได้เฟโดครับผมนายน้อยไปได้เมล่าเหมือนกันนี่ฮะโดนไฟจริงๆด้วยเหลือไอซ์คนเดียวครับแล้วกำลังจะ reset เมล่าขึ้นมา
เอ้า เฮ้ย คุณน้านายน้อยเข้ามาได้เฉยเลยยิงจากข้างนอกมาแล้วไอ้ปาดดอกนี้เหมือนจะเก็บกอตนี่น็อกดาวไปอีกหนึ่งทีหนูซี่กับโนแกนว้าวจังหวะ timing สวยกว่าอะไรเงี้ยแม่ของเบคอนไทม์
โอ้โหแล้วได้ด้วย โอ้โห
นายน้อยระดับ8เป็น BN แล้วออกมาปาดเหลืออะไร 1-1 1-1 ไอ้ยังไงครับผมวัดเชิงกันไปวัดเชิงกันไปยูเอ็มพีเรียนี่ reload แล้วโลแกนมาแล้วซ้ำนายน้อยไปก่อนตรงนี้เมล่าเป็น 2-1 2-1 ไกลๆข้างหน้ามีประเด็นเหมือนกัน BN ยัดกันอยู่ฮะโอ้โหผมบอกเลยว่าไม่รู้จะพากตรงไหนครับตรงนี้ก็ยิงข้างบนก็ยิง
บวกกันทุกจุดครับผมเลยซ่าครับไปได้ซูโรอาร์ตครับออกจากเกมไปเรียบร้อยนะนูซี่โดนปิดเช่นเดียวกันครับผมแล้วเนี่ยบูโซนเอาทางหน้าของมอสออกไปเรียบร้อยนายน้อยโดนน็อกดาวน์ไปเนี่ยโอ้โหแล้วได้ชอปเปอร์มาแล้วโดนปิดออกไปเหมือนกันครับผมตรงนี้เนฟโก้ยังไงเลือดไม่เต็มมาตรงนี้ต้อง reset เลือดขึ้นมาก่อนแล้วข้างบนยังเหลืออยู่นะ
โอ้ชัวคุงฮะไปได้เอซ่าครับผมเอซ่าโดนเก็บเกมโดยชัวคุงอินฟินกับ bacontime ยื้อ fight กันไม่ต่ำกว่า1 นาทีครึ่งแล้วนะครับ7ทีม18ชีวิตหมูมาเชอร์ตี้ขอเน้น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 โอ้โหไฟกระสุนหมดกระสุนหมดวิกฤตยัง
โอ้โหเชิงหนา สลับมา
แล้วโอ้โห60 กว่านัดแล้ว
เฮ้ยแล้วข้างหลัง
ไอต่อหลังมาแฟงหลังมาแล้วดูการขอยิงของ bacontime ครับผมแม่
โอ้โห โอ้
สวยจัดเลยครับ
โหเซตกันอยู่สักพักหนึ่งนะสุดท้ายมาสั่งอย่างสวยฮะตรงนี้ไอซ์รอยอเมล่าเอ้าไปเจออ้ามสไตล์ครับผม โอ้แล้วส่งน็อกดาวน์ไปแล้วยืนห่างกันระยะหนึ่งเลยครับ bacontime
ไอรออยู่แล้วครับ M4 คูณ6สเปรย์มาชุดหนึ่งแม่เจ็บหนักเจ็บหนักแม่แล้วไม่โผล่ด้วยครับผมสำหรับเมล่าฮะโลแกนดำน้ำอยู่อมตะยังน็อกดาวไม่มีใครไปชุบและดูจังหวะ2ของไอ
โอ้โหยังไม่ได้
ไปติดไปแค่30เท่านั้นไกลๆขอมาแล้วเป็นนายน้อยจัดให้ส่งเมล่าลงไปน็อกดาวแล้วซ้ำออกจากเกมครับ
โอ้โหเข้ายากเลยฮะตอนนี้ดีอินฟินิตี้มาเจอกันทางด้านของ bacontime รอดักทางด้านหลังอยู่ฮะยังไงแล้วเนตมามุมนี้ต้องถอยหลบไปก่อนครับเหลือนูซี่กับโรแกนครับสำหรับดีอินฟินิตี้
โอ้โซนของ bacontime ดูดีกว่านะครับเนื่องจากอินฟินยังอยู่นอกวงและยังมีอยู่ในน้ำด้วยคนหนึ่งนะผู้ชมและวงซ้ายสุด
โอ้โห
ขวาบนสุดแล้วก็ซ้ายบนสุดเป็นเต็มกับแวมไพร์ที่สวยงามอีโวยังอยู่ได้ครับผมแล้วลิโพบอยเก็บนูซี่น็อกดาวน์ครั้งที่2ครับ
โอ้แล้วดูฮะอีเกิล esports เลือกพื้นที่เล่นสบายเลยฮะทางด้านบนไม่มีใครเลยนะตอนนี้ ยังไงตัดกลับมาที่ bacontime ยังไม่จบกับ fight นี้โอ้ดีอินฟินิตี้โดนล้อมไปหมดแล้วฮะ ยังไงดี นะ bacontime โอ้ยเหมือนจะเลือกพื้นที่เล่นก่อนหรือเปล่าฮะตรงนี้
อุ่นมาเจอกันเองแล้วครับอีโวรีบอลกับอีเกิล esports ครับผมตอนแรกฉีกหนีกันไปคูณ4สเปนของนำชินลากมาแม่
โดนไปหนึ่ง
กระสุนหมดก่อนครับผมแรมโบกินี่ตัดน็อกได้ครับผมเป็นริดครับผมแล้วริดโดนเก็บเกมโดยดักครับผมริดลงมาแทนใครครับไม่แน่ใจแต่เป็นคอก็ไปเปิดแรมโบกินี่ได้เหมือนกันแล้วนายน้อยซ้ำนูซี่น็อกครั้งนี้ขึ้นไม่ได้ครับ
ถูกต้องนะโอ้โหแล้วโลแกน
เยอะจัด
ต้องว่ายน้ำไปก่อนนะตอนนี้ แต่ว่าดูแบบนี้แล้วไม่น่าปล่อยหรือเปล่าสำหรับ bacontime นะเพราะว่าจะได้คะแนนครับราชเวฟไปได้สายเลนครับ
และนายน้อยหันมาสวนเฟโดครับผมเฮลตันระเบิดเก็บยิงกอจบอันดับที่ 14 ไปแล้วครับไอไปแถมคิดไฟด้วย มาต่อเนื่อง bacontime ต้องได้ครับผม2 คนต่อ 3 คนที่ยืนอยู่และดูระเบิดลูกนี้ของอัมเบอร์ตายหวานระยะมาแล้วปาเข้าไปใน
อุ้ย
smoke kill feed ขึ้นไหมขึ้นมาไม่ขึ้นโอ้โหหน้าสั่นไม่น็อก
บึ้ม โอ้โหไม่ขึ้น โอ้โหซ้ำมาอีกลูกนึงยังไม่ได้ครับผมตรงนี้ถอยลงไปก่อนแล้วแลมโบกินี่ไปได้เฟรโดโอ้โหไปเอาคิวมาทางด้าน bacontime ไม่ได้คิวเฟรโดครับผม
โอ้เชอร์ตี้ขึ้นมาได้จะเป็น4-2 ทันที 4-2 ถือ option 3 คนของ bacontime ไอเก็บเฟสคิดไฟออกจากเกมไป แอนดอม smoke ระเบิดอีกหนึ่งลูกของ bacontime ยัดมา kill feed ไม่ขึ้นแปลว่าไม่น็อก หงหนีไปแล้วแล้วอีกหนึ่งลูกยัดไปอีกทีเป็นแฟดเป็นโมทอปเลยไปหมดเลยโดนสวนเข้ามาเชอร์ตี้เจ็บหนักมากสเปย์อีกหนึ่งทีของไอขึ้นมาขวาไอจอเจ็บหนักพีขวามาเก็บ 2เลยละกันครับเชอร์ตี้
โอ้โหเน็ตทิ้งมา อุ้ย เดินสวยจัดจัดนะผมมาทางด้านข้างนะแล้วปาดหายหมดเลยนะทีมซีเคร็ตจบอันดับที่13เกมนี้ไม่มีคิวเลยครับ
ต้องปิดวงให้ดีนะครับแวมไพร์เบคอนต้องเดินแล้วครับวงบีติดตูดมาจังหวะนี้และนายน้อยเก็บเจนฟอร์ดไปก่อนแล้วเป็นนายน้อยหรือใครตะกี้เชอร์ตี้เก็บล็อกกี้อันดับที่11เป็นไอออนครับ
ครับ จะได้เจนฟอร์ส โอ้โห
bacontime kill 8แล้วครับเกมนี้
ไม่งั้นนี่10 คิวไปแล้วนะ bacontime โอ้โดนล้านมาเยอะจัด
แล้วเดินซัดต่ อเลสเฟสขึ้นมารอกินบุงไปอยู่แล้วเก็บ1ทรานเฟอร์มาตัวที่ 2เก็บ 2ตัวที่3โดนเชอร์ตี้สวนมาเชอร์ตี้ลากก่อนออกไหมลากไปอีก1
เก็บ 2
kill เป็น9 kill ของ bacontime
โอ้โห
2-1แล้วไม่ไหวครับผม อันดับที่10แต่มี9 kill ครับเบคอน
มาจัดนะโหแต่เกมนี้เชอร์ตี้นี่เอาเรื่องจัดนะ โอ้ต่อแล้วโหไอซ์
ทีมาแล้วโอ้โหเฟรนซี่ครับเดินสุ่ม4สุ่ม5ฮะ
เรียบร้อยเลย
โดนเสิร์ฟหน้าแยกเลยครับตรงนี้ไอ้
เนี่ยเนตไปสโมก
เบิร์ลูกนี้แล้วมาลอนเฮดจอใส่เฟรนซี่น็อกดาวน์แล้วนายน้อยซ้ำเฟรนซี่ออกจากเกมครับ
โอ้รวดเร็วฮะ
ต้องแยกกันเล่นแล้วครับ bacontime
ตัดมา bacontime ครับกำลังรับทางด้านของดินก้อนหรือเปล่าเหมือนจะโถมเข้ามาครับผม
ยางแตกเรียบร้อยเลยฮะโล่งๆครับผมยูดูเพมบูดูจัดให้ริกกี้
แล้วโอ้โห กลางทาง
น็อกดาวน์แบบนี้ชุบไม่ได้ครับผมแล้วเป็น kill ของเพมบูดูไปถือระเบิด3คนเลยเบคอนไม่มีใครถือปืนเพมบูดูโดนน็อกดาวน์คืนมาแล้วระเบิดหยอดย้อยๆของ bacontime ทำได้ไหมเอเทคโดนเปิดหัวจากนูซี่แล้วเข้ามาชาร์จห้องน้ำหมายตรงนี้มาลอนเก็บเอเทคจากเกมไปมาลอนเฮดจอใส่เบบี้คิมไปด้วยแล้วคอฟฟี่มุมนี้นายน้อยเก็บเบบี้คิมออกจากเกมครับผมนูซี่จะเก็บ kill แต่เก็บไม่ได้ครับ
รวมไปถึงแต่เอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยนะที่อยู่ขอบทางด้านขวามือฮะซึ่งขยับนิดเดียวฮะที่จะเข้าวง เอาฮะต้องรอตกปลาหรือเปล่าต้องรอดูมุมนี้ฮะตัดมาที่นายน้อยยิงกดขึ้นไปใส่ทางด้านของเฮลแต่เฮลสวนมาหรือเปล่ามุมนี้เป็น INJ ครับผมใส่นายน้อยล่วงไปเลยแล้วโดนเทรดคืนมาเหมือนกันจากไอซ์เอาฮะน็อกดาวน์ไปทั้งคู่ฮะเทรดกันไป2-1 โอ้นี่ฮะยังมีเนินบังอยู่นะสามารถชุบกันขึ้นมาได้ครับผม นี่เอเชคครับไม่ไหวฮะไหลตายไปมุมนี้
ใช่ครับผมเมกาไมชุบเพื่อนมาแล้วแหม่ระเบิด
เฮ้ยแล้วเบคอนไทม์เอาสุดเหรอ
เฮ้ย bacontime ยัดเลย
เฮ้ยเกิน
ยัดมาเอาตายโคเวอร์มาเอาตายเก็บชอปเปอร์ครับผมแอปปี้โดนน็อกดาวน์ไปจากมอร์แมนเอาตายเก็บชอปเปอร์จากเกมไปทางขวาลากมาตรงนี้ตัดภาพมาในน้ำเฉยเลยครับผมโมกี้ขึ้นมาแล้วเต็มปิดให้ โอ้สวยงามครับเต็มดอกนี้เล่นดีกว่าและเฮลไม่ไหว bacontime aggressive แบบ
เฮ้ย ของจริงจัด
เกือบหลุดโอ้โหช็อตนี้จัดๆเลย
อุ้ยแต่ของจริงนะตรงนี้ตัดน็อกดาวน์ได้ปุ๊บแล้วออกมาเอาเลยแล้วทำให้เขาได้พื้นที่ทางด้านบนไปครับผมมุมนี้เหมือนฝั่งทางนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ของเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์นะไล่ตกปลาเลยฮะ
โอ้โห
ขอบทะเล ยังไงมุมนี้ชายหาด ตัดมาที่ซูโนอาร์ยิงกดใส่แล้วมุมนี้นายน้อยเหมือนจะได้คิวมาเรียบร้อยแฟรงกี้
คุณหก ต้องได้ เฮ้ยเบคอนไทม์2 เกมคุณอาร์ตมีแต้มเยอะพอสมควรนะครับ
เพิ่มไปอีกหนึ่ง
top 6และเกมนี้ไปต่อได้ด้วยสายล่างโล่งมากครับ
ใช่ครับซูโนอาร์ตยิงกดใส่ชายหาดมุมนี้เหลือ2คนครับสำหรับทางด้านของ BN United ยังโห position อยู่แล้วเฮ้ยเราเป็นคอขึ้นมามุมนี้เขาเห็นเต็มๆแล้วนายน้อยกดยังไม่ได้ก็ขาดไปแค่นัดเดียว
และดูว่าลากมาทางซ้ายพยายามจะหาคนยิงต่อครับนายมอยว่าต้องเอารถออกไปก่อนครับบ้านนี้เล่นไม่ได้แล้วครับ
เอากลับไป regroup กับเพื่อนครับผม ทางด้านบนนะโอ้แล้วดูว่า BN ก็อยู่ในวงเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้ โอ้โหนี่ฮะเหลืออยู่3ทีมนะจากประเทศไทยนะเต็มเทนเมนต์แวมไพร์นะแล้วก็ bacontime นะครับผม
ซึ่งภาษีbacontime ดีที่สุดใน3ทีมนี้นะครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวนผู้เล่นและก็ position ครับ
โอ้แล้วดูเอารถมาทำบังเกอร์มุมนี้ออนเซนเห็น
UMP ตะคานไปต่อไม่ได้โดนระเบิดดักไว้ออนเซนบูโซนกิน1ที2ที
โอ้ยต้องลุกแล้วหรือเปล่า
2 ทีแล้วไม่รู้แล้วระเบิดต้องลุกต้องลุกมาแล้วเรียบร้อยครับผมชเวฟก็3ลูกก็ส่งออนเซนฮะลงไปน็อกตรงชายหาดเลยครับ
เรียบร้อยเลย ครับ
หมอแมนเล่นอีกฝั่งหนึ่งแล้วข้างหลังเข้ามาดักโดนสเปย์เก็บงานจาก bacontime
โอ้โหชิลเลยเอารถมาทำบังเกอร์แล้วมีพื้นที่เล่นครับผมดีเซเวียจบอันดับที่6ไปแล้วเชอร์ตี้ไปได้มอร์แมน จบตามไปเหมือนกันนะเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์ 8 kill นะเกมนี้
เฮ้ย เบคอน เบคอนคุณอาร์ต
เอาแล้วดิ ยังไงแล้วนี่ไงแวมไพร์จบอันดับที่4ตามออกไปครับผม
เอาแล้วดิ เอาแล้วดิคุณอาร์ต bacontime หนึ่ง4คนครับผมดิงก๊อต1แล้วก็
ครับ
BN 2ครับ ก็เป็น1ทีมจากประเทศไทยครับผมมาเลเซียครับผม1ทีมแล้วก็เวียดนาม
ครับพูดแล้วดูครับเปอร์เซ็นต์การเข้าวงนี้ตอนนี้น่าจะพอๆกันหมดนะอยู่นอกวงใกล้ๆกันหมดนะ
โอ้โหถามจริงครับผมระเบิดลูกนี้ของคาโปน
เอาครับโอ้ยครับโอน พอดีเป๊ะเลยฮะแล้วจะซ้ำที่เดิมมามุมนี้เหมือนจะยังไหลเข้าไปชุบไม่ได้แล้วต้องคานออกมาก่อนนะ โอ้โหแล้วโดนอีกครึ่งหลอดนะ
เอาเลยครับ
แล้วคาโปนควักแกเนตขึ้นมาอีกลูกหนึ่งด้วยฮะ ยังไงไอเนตเทคืนไปเหมือนกันแต่ เลยไปหน่อย
ครับผม
ยังไงลูกนี้ หวังผลหรือเปล่า ลอยมาแล้ว โดนประมาณ30มา
ใช่ครับผม ผ่านต่อครับคาโปนไม่สนใจฮะ ต้องเข้าวงให้ได้มากที่สุดเลยครับ โอ้โหมีผู้อีก
แบบนี้ จะบีบให้ทางหน้าของเบบี้คิมนี่ได้อันดับ2ฟรีๆหรือเปล่านะถ้า มาโฟกัสปะทะกันฝั่งนี้นะ เอาฮะ วงก็เริ่มไล่มาเหมือนกันนะมุมนี้ต้องขยับต่อเลยฮะเบบี้คิม
ครับ เอาละครับเซตลงเซตรถให้เรียบร้อยทำบังเกอร์ครับ
ครับ
เบคอนสาว ระเบิดเช็ค
เนตเช็ค
เป็นมุมเช็คอยู่แล้วครับหลังต้นไม้
อุ้ย ทำสไตล์ กำลังจะเห็น มุมนี้ ต้นหญ้ามันสูงไปหน่อยยังไงเห็นหรือเปล่า
ครับผม ผ่านเป็นหน้ากระดานเลยฮะตรงนี้เบคอนไทม์
โอ้แล้วดูฮะฝั่งตรงข้ามมามีรถและเรียบร้อย
เห็นจริงๆห้ามตายโอ้โหเซนเกมดีมากครับ
เอาฮะ4-2ครับผม BN กับ bacontime
ไปไกลมากแต่ต้องระวังตัวซ้ายไม่มีใครนะขึ้นมาเป็นเหยื่อล่อทางขวามาแล้วเห็นครับว่าเรียบร้อยผมจั่วได้ครับคาโปใส่เชอร์ตี้ส่วนคาโปน็อกดาวน์เหมือนกันจากไอ
แล้วเจอ โอ้โห อุ้ย
3-1 3-1ระเบิดไปทางขวานายน้อย rotate มาแล้วและต้นไม้ลูกต้นไม้ต้นนี้ต้องเป็นมุมเช็ค
ยังไงไม่แน่ใจว่าออปชั่นยังเหลือหรือเปล่า
ไก่แรกของประเทศไทยไก่แรกของประเทศไทยจะมาไหมเดี๋ยวลุ้นกันและเห็นสเปนพีไฟโลซ้ายขวาซ้าย2ขวา1ไม่น่าพลาด
แล้วเน่ลูกนี้
เบคอนไทม์ออกพีกซ้ายมาของสุนัขเจ๊บังเรียบร้อยเบคอนไทม์
เรียบร้อย bacontime
มาแล้วครับผมไก่แรกของไทยครับ bacontime ในเกมที่3ของวันที่1ครับ
โอ้โหนี่อะ aggressive ของแท้นะเกมนี้ต้องให้เลยฮะ bacontime
เอาจริงจังหวะตัดสินใจเด็ดขาดคือจังหวะที่เปิดเฮลน้องได้แล้วเลือกที่จะไปดักข้างหน้า
ต้องตัดสินใจ พุ่งเลย โอ้โห
ซึ่งพอเก็บเฮลได้ตรงนั้นเป็นของเขาหมดเลยครับเบคอนไทม์นะครับ
ถูกต้องฮะ